สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมนะครับราคาดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนตรงที่ผมได้ขึ้นไว้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับพี่ๆสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับรับชมให้ชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบสี่ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับพี่ๆสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับเราก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันอยู่นี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มนะครับกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมก็เปิดมาด้วยนะครับผมเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับที่มาพร้อมกล่องเก็บแบบนี้เลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับองค์นี้เลยนะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้พี่ๆนะครับผมได้ดูได้ชมกันนะครับผมเนี่ยนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ นี่นะครับผมถ้าหากท่านใดนะครับผมอยากชมรูปภาพนะครับเพิ่มเติมนะครับผมเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับผมก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผม ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะใช้เบอร์โทรเบอร์นั้นนะครับผมเพิ่มเพื่อนมาใน ไลน์ ก็ได้นะครับรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ อ่าห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆหมายเลขที่สองนะครับองค์นี้นะครับผมผมนะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา อ่าสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระพุทธชินราชนะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับลองดูกันได้นะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับใต้ฐานนะครับผมจะมีเอ่อเป็นต่อโค้ดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมอาจจะลงกล้องได้ดูได้เท่านี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สามนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นขุนแผนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับผมองค์นี้นะครับเอาไปในราคาสามร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระขุนแผนหลวงปู่ทิมหมายเลขที่สามนี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมสามร้อยบาทนะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขสี่นะครับผมจะเป็นสิ่งสามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับผม สิ่งสามขวัญพ่อเดิมรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับสำหรับนะครับผมสิ่งสามขวัญนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมหมายเลขที่ สี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับพระผงของขวัญนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ สำหรับหมายเลขที่ห้านี้นะครับผม นี่นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระผงของขวัญนะครับ หลวงพ่อสดนะครับผมวัดปากน้ำนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม นี่นะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับผมหมายเลขที่หกนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับเป็นรุ่นสามนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมเหรียญแจกแม่ครัวนะครับรายการที่หกนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญแจกแม่ครัวนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมที่ระลึกในงานผูกพันธสีมานะครับวัดโคสิตารามปีสองห้าสองหนึ่งนะครับผมเป็นเนื้ออันปาก้านะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับกล่องนี้เจ้าของเดิมแกใช้เก็บไว้นะครับพี่ๆเห็นนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์หมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมผมนะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับผมทางช่องนะครับผมในราคานะครับผมรายการที่เจ็ดนี้นะครับผม นี่นะครับเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมจะจะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับเนื้อหามวลสารนะครับผมก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับผมอยู่ในกล่องเก็บแบบนี้เลยนะครับเก็บอย่างดีเลยนะครับพี่ๆ สำหรับหมายเลขที่แปดนี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปัน ให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่ากันเลยนะครับแต่ถ้าหากสนใจสององค์นะครับผมพูดคุยราคาที่ราคาพิเศษได้เลยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ องค์นี้นะครับผมเนี่ยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่แปดนี้นะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่เก้านะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้กล่องไม้ขีดนะครับผมรายการนี้นะครับผมสภาพผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อทวดกล่องไม้ขีดนะครับผมนี่นะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อทวดกล่องไม้ขีดหมายเลขที่ เก้านี้นะครับผมนี่นะครับสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่เนี่ยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ พ่อทวดกล่องไม้ขีดวัดช้างให้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระเปิมนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ๆสภาพผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสวยๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผมถ้าหากถูกใจองค์ไหนนะครับผมก็พูดคุยราคากันได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับหลังเตารีดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมองค์นี้นะครับผมพิเศษเลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังเตารีดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้แล้วนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมรีบโทรรีบสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระนอนนะครับพี่นี่นะครับเป็นวัดใหม่อมตรสนะครับผมรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมนี่นะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมจะเป็นพระนอนนะครับวัดใหม่อมตรสนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม รายการที่เอ่อสิบสองใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามมากๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสามแล้วนะครับผมจะเป็นรูปหล่อนะครับโบราณหลวงพ่อเงินพุทธ พุทธโชตินะครับวัดท้ายน้ำนะครับผม จังหวัดนะครับผมพิจิตรนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับพี่เป็นหลวงพ่อเงินที่ออกที่วัดท้ายน้ำนะครับสองห้าสองแปดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับด้านหลังจะเป็นต่อโค้ดนะครับผม เป็นหลวงพ่อเงินนะครับผม พุทธโชตินะครับผมวัดท้ายน้ำปีสองห้าสองแปดนะครับ นี่เป็นใต้ฐานนะครับพี่ๆนี่นะครับ สภาพผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับ นาคปรกนะครับพี่ๆฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับอยู่ในเลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับเป็นนาคปรกนะครับผมนี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมวัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับรายการหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการหมายเลขที่สิบห้านะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นเอ่อเป็นพระผงนะครับคุณแม่บุญเรือนนะครับผมต้องบุญเติมนะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นพระผงนาคปรกนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงคุณแม่บุญเรือนต้มบุญเติมนะครับ นี่นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นประทับตราแบบนี้เลยนะครับ สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผม ผิวสวยงดงามแน่นอนนะครับผมเช่าไปแล้วจะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบหกแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผมจะมีเป็นปิดตานะครับปิดตาเชือกพันนะครับผมรอบองค์พระแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับองค์นี้นะครับผมเนี่ยนะครับแบ่งปันให้คู่กันเลยนะครับผมสองรายการนะครับคู่นี้นะครับผมแบ่งปันให้เพียงหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์พระปิดตากันก่อนนะครับผมเนี่ยนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับผม เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผมกับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับพี่ๆสององค์นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมผิวสวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมเหรียญสองรายการนะครับ นี่นะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผม หลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเหรียญผูกพันธสีมานะครับหลังหนุมานนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผม องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมพศสองห้าสองหนึ่งนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวัดระฆังหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับแต่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับคือผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับนี่นะครับดูผิวกันอีกรอบนึงนะครับผมนี่นะครับดูมวลสารนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบแปดนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่สิบเก้าใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับองค์นี้นะครับพิเศษแบ่งปันเลยนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับด้านหลังเหมือนจะมีเป็นปิดแผ่นทองด้วยนะครับพี่ๆเป็นแผ่นทองคำเปลวนะครับผมนี่นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆพิเศษแบ่งปันให้เลยนะครับผม นี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบ แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงทั้งหมดสององค์นะครับผมที่ผมได้นำมาแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับก็จะเป็นนะครับผมพิมพ์นะครับนั่งชันเข่านะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมสีทองแบบนี้นะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับพี่ๆหลวงพ่อแดงนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับสองรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้คู่กันคู่นี้เอาในราคาพิเศษนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่พิมพ์นั่งชันเข่าปีสองห้าหนึ่งเจ็ดกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงทั้งสององค์นะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับอายุครบแปดรอบนะครับพี่ๆ ด้านหลังก็จะเป็นยันเหมือนยันรุ่นแรกเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นนะครับผมรุ่นแรกนะครับพี่ที่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับผม นี่นะครับองค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับดูใบหน้าของหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆ ใบหูนะครับผม พระครูยานวิราชนะครับผม ปีสองห้าศูนย์สามนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับสององค์นะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้จะผิวเดิมๆหน่อยนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อเขาจะเรียกว่าเนื้อช็อกโกแลตนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆเอาในเอาตามสภาพเลยนะครับผมอาจจะผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นผิวเปลือยแบบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับเอาไปในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผม แต่ผิวนี่ถือว่ายังสวยอยู่นะครับพี่ๆ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่เมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆรายการถัดมาเป็นหมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็นปกโพนะครับผมองค์นี้นะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นปกโพพ่อกวยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเอาไปในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเนื้อนี่ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเนื้ออะไรนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับแต่ดูแล้วเหมือนจะเป็นเนื้อไม้นะครับพี่ๆนี่นะครับผมสวยมากนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นปิดตานะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเหมือนกันนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับแต่ผิวจะสวยกว่านะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม สี่ห้าศูนย์ นะครับพี่องค์นี้นะครับ ดูนะครับผมเป็นปิดแผ่นทองแบบนี้เลยนะครับผม เชือกพันรอบองค์พระเลยนะครับผมเนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับนะครับผมปิดตานะครับผมเนื้อผงนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆหมายเลขที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆนะครับถ้าหากท่านใดดูไม่ทันอย่างไรสามารถเอ่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมถ่ายไว้ให้ดูเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายนะครับใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับพระพรหมปัญโยนะครับวัดสะแกอยุธยาปลุกเสกนะครับปี สองห้าสามสอง นะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับผมเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเอาไปในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญนะครับผมหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับหลวงปู่ดูวัดสะแกปลุกเสกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับพี่ๆสวยงดงามมากๆนะครับผมอยู่ในเลี่ยมนี้นะครับเป็นเลี่ยมน่าจะเป็นเลี่ยมกันน้ำเลยนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมแกเลี่ยมไว้นะครับผม ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไปให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ทั้งหมดสามช่องทางนะครับ ไลน์ แอดตรงด้านบนนะครับผมอันแรกเลยนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับอย่าลืมแอดตรงด้านหน้าด้วยนะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับหรือว่านะครับผมจะใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับเพิ่มเพื่อนใน ไลน์มาก็ได้นะครับที่สำคัญเลยนะครับผมถ้าหากเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมแคปหน้าจอนะครับผมองค์ที่ถูกใจหรือว่าพิมพ์หมายเลขที่ถูกใจนะครับแล้วก็ อี พี ไว้กันด้วยนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับหรือท่านใดนะครับผมอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ